อ่ะทำไมเราหันไปทางซ้ายไม่ได้
เดี๋ยวปลาสโมกไปฮะ
โอเคโอเค
โอ้
โอ้อันนี้ไม่ใช่สโมก
ยนี่มันไม่ใช่สโมก
อันนั้นอะไรอ่ะมีปลาอะไรไป
แปด
แฟด เต็มหน้าเลย
บอสนั่นสไน
ฮะ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยเฮีย
โอ้ยปืนมันไม่ใช่ปืนกลนี่
เจ็บเจ็บมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักบอส
เขาบอกแล้วมันไม่ใช่ปืนกล
<laughs>
ไอกระเป๋าสีน้ำตาล
มาแล้วมาแล้วถือลูกซองไว้ เตรียม
มา
อ๋อ
ข้างหลัง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโดดมาเลยสัตว์
มันดีดิน
สวัสดีเลเซอร์
ฮะ
ด่านศุลกากรมาหรือยัง
วางระเบิดไปแล้วใช่ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลางถนนเลย
ยิงถึงไหม
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่กูนะ
โอ้
โทษดี
กูอยากเปลี่ยนคันว่ะ
เนี่ย กูอยู่สถานีตำรวจพอดีเลย
เบรกไม่ดี
คุณ6 4
ก็ เรามีปืนนี้ด้วย
เราก็มี
อ้าว เย้ก่อน
อ้าว
ว่าจะใช้ตรงนี้ทำไม
อยากโชว์ อ๋อก็เราหาทางออกไม่เจอ ก็
บอสอยู่เลยนั่นแหละบอส
เออ
เจอ
เจอแล้วเจอแล้ว เรามีคูณ6นะ
มีคูณ8แล้ว
แลกกันไหม
ขิงเนี่ย ขิงหน่อย
แลกกันไหม ก็ในเกมนี้มันมี
ได้
Friendly Fire ใช่ไหม
มียา นะบอสยานะ
นิน แลกกันไหม
ได้ได้ได้
เย้
อ่ะ
อ่ะ
ไหนคูณ6
thank you
ไหนคูณ6เรียบร้อยโดน หลอก
เย้เรามี864เหลือแค่2เราก็ครบเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วมึงเอาคูณ8กูไปเลย ไม่เอาคูณ6ไอ้กู
อ่ะวิ่งกลับไปให้วิ่งกลับไปให้วิ่งกลับไปให้
ฆ่าทิ้งเลย
จะเอาเป็นอ้าว
ที่ไหนอะ
ดึงกลับเข้าไปใส่
สุดยอด
เป็นไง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 
เร้าใจคอมาอีกทีดิไม่เอาต้นไม้เพื่อนไม่เอาต้นไม้
เดี๋ยว
ดินขับดีใช่ไหม โอ้
เป็นไงชอบคนเราไหม
ขอบคุณมากเลย
มึง
อะไรนะมอส
ชนอะไรกันวะเนี่ย
เราไม่
มอส
เออล้อฟรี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 
เออล้อฟรีล้อฟรี
เราไม่
บอสว่าไงนะ
ล้อฟรี เฮ้ย
เราไม่อยากพูดอะไรแล้ว
เออเดี๋ยวบอสเอารถ
เห็นบอกขับดี
seat belt
ขับดีแล้วเสียงหลงเลยมันโดดลงไปแล้วโดดลงไป
อยู่ไหน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แล้ว โดดลงมาฝั่งนี้ละ
น่าจะมาหาเราเนี่ยแหละ
ฮะอยู่ตรงไหน
บอกเงียบปุ๊บเจอปั๊บ
ทำไมเรายังไม่เห็นใครเลย
มาสีฟ้ามาสีฟ้า
มาน้ำเงินครับ
บ้านสีฟ้าตรง205เหรอ
มาสีฟ้ามา
อ๋อ
175
สีฟ้า
มีบ้านสีฟ้าตึมเลย
เหมือนแต่มันจะข้ามมาแล้วนะแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วเอ้ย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 
อุ้ยเหี้ยก็โดนจากตรงไหนวะ
ในเมืองยิงกู
ไอ้เหี้ยเลย
ต้องสโมก นะ
สโมกเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนวะ
โอ้โหบอสสโมกไม่โดนเลย เดี๋ยวหามุมก่อนเออน่ะสวยสวยสวย้
สโมกโดนยังเย เดี๋ยวเรายิงขู่พวกเขาก่อน
มาละ เออบอสบอส
อ๋อเขาก็ยิงขู่เรา
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงประตูตรงประตูตรงประตู
ไหน
ตรงนั้นว่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ป่วยอยู่ตรงหินมองไม่เห็น
เรา mark ไม่เป็น ค่ะแม่
ตรงนี้ตรงนี้
สวยเพื่อน
เอาตะตองตายแล้วไม่ทันละ
เรายิงเข้าไปให้อยู่ ไม่มันยิงโดนตอง
เหี้ย มองไม่เห็นไอ้สัตว์
เรายิงไม่โดนสักนัดเลยนะเรายิงตั้งนาน <laughs> เกมนี้ก็ชิลดีนะ
อุ้ยแรง แรงแรงไอ้สัตว์แรง
ชิวเดี๋ยวถ้าเล่นแบบนั้นนะชิว ขับวิบาก
แรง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  ไปไหนเนี่ย
โอ้
ไม่รู้เรื่องเลย ไปไหนกูก็ไปนั่นอ่ะ
เราวงกันดีเราวงก่อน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 
อ่าวงไปไหน
โหไปตั้ง
นู่นไง
ทำไมไปเร็วจังเลย90
วง
กิโล เลยโอ้ย
กูกดผิดช่วยด้วยช่วยกูด้วย กูกดผิด
มีคนโดดลง
บอสแปลรถวะ
ฮะ
บอสตายปะวะ
เราไม่ตายเราใส่เข็มขัด
เมื่อกี้ใครโยนระเบิดมามอสเหรอ
ใช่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 
มีกุญแจห้องลับ ไม่รู้อยู่ไหน
แบบเนี้ย
ห้องลับแบบนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยเอาตายแล้วน่ะ
เราเลือดหาย ใครยิงเรา
ไม่รู้ไม่ใช่เรา อันนี้ไม่ใช่เราแน่นอน1,000,000%
ยิงแล้ว
เออ
เฮ้ย
เออ
ยิงกันเองใช่ไหม
เออโอ้โหเอาล้มเลยอ่ะ
ยิงเรา
อ๋อ
มันปล้นของได้มันปล้นของยังไง
ไอ้เหี้ย
ไปละไปละแบกเพื่อนไปแล้ว
ไม่เราจะปล้นของจากลิส
เคลียร์กันเองนะ
ปนไปได้
เอามันปล้นไม่ได้เหรอ
กดไม่ได้
อ้าว
ปนไม่ได้ต้องตาย
ต้องกดปุ่มอะไรถึงล่องหนจากเพื่อนได้
ไม่ต้องกดแรงนั่นแหละ
ไม่มี
เอามาหลังนี้แล้วเอามาบ้านขาวข้างเราแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามา
แต่วงนะ
โอ้ยเราโดนยิง
ชั้นไหนชั้นไหน
มาโดนวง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 
เจ็บเจ็บ
อ๋อตายตายตาย
โอ้โห
ข้างหน้าข้างหน้าโอ้
วิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดกูวิ่งติด
โอ้
ติดบอส
ขอโทษ
ชิบหายก๊อตอยู่ในวงปะ
อยู่ไม่ได้เจ็บเจ็บเจ็บ
บนเขาไอ้สัตว์
อ้าว
ซ้ายบอสซ้าย
ตายเหรอ แป๊บนึงนะ
โอ้ย
อยู่ไหน
หอคอยมันโดดลงมาเมื่อกี้
มันอยู่มันอยู่นะ ข้างล่างข้างล่าง
มองไม่เห็น
นั่นแหละแถวนั้นแหละ
เพื่อนตายหมดแล้ว
<laughs> กดดันจัดบอส
บอสหาปืนปะหาปืนที่เขาบอกตรงมาบอส
เอาจริงๆว่าบอส บอสต้องออกไปเพราะไม่งั้นบอสโดนวงบีบแน่
เอาล่ะ
บอสไม่เก็บกระสุนบอสไม่เก็บกระสุน
ลืมโดนตีโดนตีตื่นเต้นตื่นเต้น
บอสต้องออกไปแล้ววงบีบแล้ว
นี่บอสเอา
บอสรูนี้ออกไม่ได้
อ๋อ
ออกได้นี่ว่ะ smoke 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 ปามา
ขวา
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ขวาขวา
เออ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไอ้ที่สามที่สาม
เย้ได้ที่สาม
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ